จอดซื้อของไปทำบุญใส่บาตรจ้า พี่น้องจ้า แวะเซเว่นจักคราวก่อนเด้อจ้า โอ้มื้อนี้บ่ทันได้มีรถเข้ามาจอดจักคันเลยเฮามาก่อนหมู่เนาะ <laughs> เพราะว่าเราสิไปวัด ไปแต่เช้าเนาะจ้ะเนาะ หลานสาวคนเก่ง จอดซื้อนมซื้ออะไรไปวัดก่อนนะคะ มื้อนี้บรรยากาศดีค่ะวันพระ
แถมที่จอดอยู่ดูระดับนาฬิกา
โดนโดน โดนโดนยายนี่ก็จั่งสิมีโอกาสมีเวลาเนาะจ้ะ มีโอกาสมีเวลา ทำบุญเนาะ ทำบุญใส่บาตรชื่อ ไปทำบุญโมทนาใส่บาตรนำกันเด้อจ้า โดนโดนจั่งสิมีเวลาโอกาสว่างๆเนาะวันอาทิตย์วันพระฝนบ่ตก <laughs> ฝนบ่ตกกับอยู่กับลูกกับหลานเนาะพี่น้องเนาะ เท่านี้ล่ะจ้า ไปหาซื้ออันอิหยังใส่บาตรก่อน <laughs> บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
แต่หนูก็